ก็ ร้องเพลงนะคะ ซึ่งนักเรียนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ และ ในปีนี้นะคะผอ.ก็ได้ร่วมกิจกรรมกับเราเป็นปีแรกนะคะ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ และในโอกาสต่อไปนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะ กล่าวเปิดกิจกรรมวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
Good morning teacher and student นักเรียนคลองขามสกูล จากการฟังการกล่าวรายงานนะครับของผู้ จัดงานนะครับ ก็ได้รับทราบว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้มีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อที่จะให้พวกเรานะครับ ถึงแม้เราจะเป็นคนไทยนะครับ เราก็ต้อง เรียนรู้วัฒนธรรมของ ชาติตะวันตกด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้นำมาปรับ เพราะว่าชีวิตในอนาคตไม่แน่นะครับ ว่าพวกเราอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโต แล้วก็ได้ทำงานในต่างประเทศด้วยนะครับ อันนั้นคือวัตถุประสงค์ และ จุดประสงค์หลักก็คือเป็นส่วนหนึ่ง กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนในรายวิชาภาษาต่างประเทศนะครับ ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ ได้ตั้งใจนะครับ ร่วมกิจกรรม ถ้านักเรียนทุกคนตั้งใจนะครับ คนที่คณะครูนะครับ ที่จัดกิจกรรมก็ มีความสุข และก็พร้อมที่จะจัดกิจกรรมให้กับพวกเราในปีต่อๆไปอีกนะครับ ก็ฝากพวกเราทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมนะครับ ขอ เปิด กิจกรรม วัน Christmas Day and Happy New Year ณ บัดนี้นะครับ
เฮ้ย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  โอ้โหสวยงามมากเฮ้ยเฮ้ย New Year เฮ้ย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  ไม่เปื้อนไม่เปื้อนเช็ดออกได้